สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อปกปีกนกนะคะ แบบตามหน้าปกเลย สร้างเสื้อขึ้นมาก่อนนะคะ ตัวนี้ของก็จะทำให้ดูแค่ครึ่งตัวนะคะ ก็จะเน้นเฉพาะการสร้างปกแค่นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเข้ารูปหรือเสื้อตัวปล่อยวิธีสร้าง เหมือนกันนะคะ การสร้างปกตัวนี้ก็สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย ทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราจะสร้างปกในตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าปกในตัวเนาะปกในตัวปกปีกนกในตัวค่ะ เราจะต้องปรับไหล่นะคะ เราจะต้องปรับไหล่ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเข้ารูปหรือเสื้อตัวปล่อยนะปรับไหล่เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็จะยื่นสาบเผื่อติดกระดุมไว้ก่อนเนาะในแบบของเขาอ่ะมันจะเป็นกระดุมห่วง มันแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ เราจะทำเป็นกระดุมห่วงหรือ กระดุมยื่นติดกระดุมก็ได้เป็นปกยื่นติดกระดุมก็ได้แล้วแต่เรานะ เดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีนะ การปรับไหล่นะคะเพื่อนขานะ พับเส้นไหล่ของเรานะคะ เส้นไหล่หลังของเรา ให้มาชนกับไหล่หน้านะคะ การปรับไหล่เดี๋ยวก็จะบอก ก็จะย้ำตรงนี้บ่อยๆนะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจในการปรับไหล่ ก็น่าจะ พอ เข้าใจอยู่นะ เนี่ยก็จะพูด นี่ค่ะ ไหล่หน้าและไหล่หลัง ให้ชนกัน ตรงเส้นคอก็ให้ชนกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงรักแร้ตรงนี้ เราโค้งได้ ก็คือได้เท่ากับรอบจำนวนรักแร้ที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเข้ารูปหรือตัวปล่อยนะ ในส่วนของวงแขนรักแร้ตรงนี้นะคะ นี่ตรงจุดยอดอก การปรับไหล่นะคะ ให้วัดจากจุด หาจุดด้านหน้านะคะ ชิ้นหลังกับด้านหน้า วัดว่าได้กี่นิ้วกี่เซนนะคะ จากจุดนี้นะคะ หาด้านหน้าเลยนะคะ จากจุดนี้หารักแร้หลังหารักแร้หน้าค่ะ หาได้เท่าไหร่ หาร2นะคะ หาร2เลย นี่ค่ะ หาร2วัดว่าได้กี่นิ้วกี่เซนแล้วเราหาร2ตัวนี้ของก็ได้14นิ้วหาร2ก็คือได้7นิ้วนะคะ7นิ้ว เราจะให้ด้านหลังสูงกว่าด้านหน้า1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะ7นิ้วบวกไปอีก1เซนครึ่ง หรือ1เซนก็ได้นะคะ อย่าให้เกิน1เซนครึ่งนะ เดี๋ยวมันเยอะเกินนี่ค่ะ7นิ้วอยู่ตรงไหนติ๊กนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กค่ะ ปรับขึ้นมา1เซนครึ่ง นะคะไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1เซนถึง 1.5 เซนนะคะ หรือประมาณครึ่งนิ้วตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ปรับเลย นะคะ นี่ค่ะ ปรับขึ้นมา นี่ค่ะ อันนี้เป็นไหล่หลังทีนี้นี่เส้นเดิมของไหล่หน้าถูกไหมแล้วเราวัดเลยว่าจากตรงนี้มันเท่าไหร่ก็ประมาณ นี่ค่ะประมาณ1เซนครึ่งนี่ค่ะ อันนี้เราไม่เอาละเราปรับลงเราก็มายกด้านหลังขึ้นนะคะในส่วนของด้านหลังนะยกขึ้นมาด้านหน้าเราปรับลงไปเท่าไหร่เราต้องยกด้านหลังขึ้นมานะคะ เราจะได้ ชิ้นหลังไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะอันนี้คือการปรับไหล่นะอย่าลืมนะคะเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังค่ะ เราไม่เอาแล้วนะเส้นนี้ด้านหน้าเราปรับลงเส้นนี้เราก็ไม่เอาแล้วนี่คือการปรับไหล่นะคะ เราเช็คเลยนะทีนี้มา วิธีวาดปกเสื้อนะคะเวลาเราสังเกตปกเสื้อถ้าเราไม่อยากให้เสื้อเนี่ยคอลึก นะให้เราสังเกตจุดยอดอกสูงของเราจากจุดนี้ตรงจุดนี้คือเส้นสาบนะเส้นเกยยื่นติดกระดุมนะคะอันนี้ก็ทำให้ดู2แบบนะ อกห่างนะคะอกสูงจุดยอดอกของเราคือตรงนี้ทีนี้เวลาเราจะทำเสื้อเนี่ยเราต้องการให้คอเนี่ยเขาลึกกี่มากน้อยลึกแล้วโป๊ไหมในแบบของเขาจะลึกหน่อยฉะนั้นจากจุดตรงนี้ก็จะวัดลงมา13เซนนะคะ13เซนนี่ค่ะ ติ๊ก นะคะ13เซน นี่ค่ะ นะคะ และขีดเส้น จริงๆแล้วอ่ะ มันทำเป็น2เส้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวก็จะบอกนะคะจากเส้นคอลึกลงมา13เซนติ๊ก นะคะ อันนี้ตรงเส้นสาบนะ คอกว้าง1เซนครึ่ง นะคะ1เซนครึ่งนี่ค่ะจากจุดนี้วัดลงไปตีเส้น แบบนี้นะนี่ค่ะให้ถึงเส้นกลางนะคะถึงเส้นกลางเส้นสาบเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะตรงนี้ยื่นติดกระดุมประมาณ2เซนครึ่งในส่วนของคนที่จะทำติดเป็นติดกระดุมแซกรางหรือเจาะรางอะไรก็แล้วแต่หรือถ้าใครไม่อยากเจาะรางเราจะทำเป็นกระดุมห่วงกระดุมเราจะจุดอยู่ที่ตรงนี้เริ่มเส้นนี้เลยพอเราขีดลงมานะคะ นำชิ้นหลังนะคะ นี่ค่ะชิ้นหลังไหล่หลังที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะพับตรงเส้นหลังเลยเนี่ยไหล่หลังชิ้นหลังตรงนี้พับแล้วมาวางให้จดกันกับคอหน้านะคะนี่เลย นี่ค่ะ คอหน้าและคอหลังให้ชนกันนะคะ คอหน้ากว้างออกมา1เซนครึ่งด้านหลังก็ต้อง1เซนครึ่งเช่นกันนะคะจากจุดนี้นะนี่ค่ะส่วนของคอด้านหลังลึกนะคะ 0.75 0.5 ถึง 0.75 ค่ะโค้งค่ะนี่นะคะจากจุดนี้ก็จะประมาณ9เซนถึง9เซนครึ่งนะคะจุดนี้นะแล้วเราก็เช็คเลยว่าได้เท่าไหร่เราก็จดตัวเลขเอาไว้ เวลาเรา วาดคอเช็คไหล่ตรงนี้ดูรักแร้ด้วยนะคะดูรักแร้ไปในตัวเลยดูจุดรักแร้ตรงไหล่ตรงนี้ถ้าเขาไม่เสมอกันไม่สวยนะคะเราต้องขีดเส้นใหม่แต่งเส้นให้เขา smooth นะนี่ค่ะแต่งเส้นนี่ค่ะให้สวยงาม แล้วเราก็เช็คเส้นคอของเราเลยนะคะว่ากี่เซนนะคะ คอหลังนะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ว่ากี่เซน ตัวนี้ของก้อยได้อยู่ที่9เซนนะคะ9เซนถึง9เซนครึ่งได้หมดนะคะ นี่ค่ะ จดตัวเลขเอาไว้ต่อมาเราจะมาวาดปกรูปทรงของปกนะคะก็จะเป็นทรงเหลี่ยม ปกค่อนข้างใหญ่จากจุดนี้ นะคะจากเส้นที่เราขีดจากจุดนี้มาหาเส้นไหล่ ปลายไหล่เราตรงนี้หาร2นะคะหาร2แบ่งครึ่งเลย นี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะจากจุดนี้นะ วัดได้เท่าไหร่แล้วเราหาร2ติ๊ก นะคะ ปกเสื้อก็จะเป็นมุมฉากตรงเส้นนี้ นี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะ แล้วก็ตีเลยมุมฉากจากจุดนี้นะนี่ค่ะ ตีแบบนี้นะคะเป็นมุมฉากนะนี่ค่ะ แบบนี้เลย ด้านบนปกด้านบนจะเล็กกว่าด้านล่างนะคะตรงจุดนี้ ตีมุมฉากลงมามันจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ถูกไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่คือรูปทรงของปกทีนี้ปกของเขาอ่ะด้านบนมันจะเล็กเข้ามาอีกนิดหน่อยเราก็เถิบเข้ามาเราแต่งเลยนะคะเราแต่งตามรูปตามทรงที่เราต้องการ นี่ค่ะ ขีดเส้น เราได้ปกแล้ว เราได้ปกแล้วนะคะพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของที่เราจะทำเป็น เจาะรังกระดุมหรือเราจะแทรกรังกระดุมไม่เอากระดุมห่วงเนาะเนี่ยตรงจุดนี้เพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมเราตีเส้น นะคะตีเส้นแบบนี้เลย ตีเส้นตรงนะคะเพื่อนค่ะตีเส้นตรงค่ะ นี่ค่ะ นะเวลาเราจะ กิ้งปกตรงนี้ออกไปที่เราวาดนะคะพับเส้นนี้นะคะพับเส้นนี้กิ้งออกไป ต่อเสริมกระดาษตรงนี้หน่อยนะคะเพราะว่าไม่พอนะคะก็จะต่อกระดาษออกมานะ นี่ค่ะ เห็นเส้นนี้ไหมคะเดี๋ยวตรงนี้เพื่อนๆจะงง เดี๋ยวพับเส้นนี้นะคะตีตรงนี้มาก่อนก็ได้นะตีตรงนี้มาก่อนนะนี่ค่ะตียาวลงไปก่อนก็ได้นะคะแล้วพับเลย นี่ค่ะพับนี้เลยนะ ค่ะกดให้ แล้วเรากิ้งปกเลยนะคะกิ้งตรงนี้ปกที่เราวาดนะคะนี่ค่ะกิ้งตรงเส้นไหลที่เราปรับนะนี่ค่ะกิ้งออกไปเลย กดรอยออกไปนะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอย่าพับผิดเส้นนะสังเกตไหม เราจะพับเส้นนี้ยาวลงไปนะคะ แล้วกลิ้ง นะคะนี่คือปกที่เรากลิ้งออกมานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะสับสนตรงไหนรู้ไหมสับสนตรงที่เราไปติดกระดุมเราไปแซกรังกระดุมหรือเจาะกระดุมนะคะแต่ถ้าเป็นกระดุมห่วงแบบในแบบเลยมันจะไม่มีปัญหาเพราะเราจะไม่ยื่นสาบไงคะเพราะเราจะไม่ยื่นสาบเนาะอันนี้ก็ทำเผื่อสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ต้องการทำกระดุมห่วงนะคะวาดปกออกมาเลยตามที่เรากลิ้งนะคะ เดี๋ยวก็จะอธิบาย ท้ายคลิปนะคะว่าจะทำยังไงนะคะในการ อันนี้ปกค่ะพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้ววาดทุกส่วนออกมาแล้วนะคะเราจะต่อกระดาษขึ้นมานะ ต่อกระดาษขึ้นมาค่ะ เราจะทำในส่วนของปกด้านหลังนะคะ ใช้ไม้บรรทัดยาวนะคะตีเส้นเลยตีเส้นขนานจากเส้นนี้นะคะนี่ค่ะ ขีดยาวขึ้นไปเลยนะคะนี่ค่ะขีดเข้ายาวขึ้นไปเลย นี่ค่ะ คอหลังที่เราโค้งได้เมื่อกี้ของเพื่อนๆเท่าไหร่ใช้ตัวเลขของเราจากจุดนี้วัดมาได้กี่เซนนะคะของเพื่อนๆกี่เซนก็ใช้ตัวเลขของเราของก้อย9เซนนะวัดจากเส้นไหลขึ้นมา9เซนเท่ากับรอบคอหลังที่เราโค้งได้นะคะเนี่ยติ๊กเลย ตีมุมฉาก นะคะ ตีมุมฉาก นี่ค่ะตีตรง ตีตรงนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหาร3แบ่ง3ช่องตัวนี้ก็ใช้กะนะนี่ค่ะ หาร3นะคะ ในการแยกปกเราจะแยกนะคะตรงนี้เราหาร3จากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร3เดี๋ยวเราจะแยกปกเดี๋ยวก็จะอธิบายนะคะรู้สึกว่าก็จะพูดก็ลงหลายคลิปนะคะ วิธีสร้างปกเนี่ยการแยกปกเนี่ย มันนี่เดี๋ยวตัวนี้นะคะก็จะตัดเอาเหลือไว้ก่อนเนาะเผื่อขาดเผื่อเกินแล้วค่อยว่ากัน ค่ะ นะคะเราจะแยกปกตรงนี้ในกรณีที่เราแยกนะคะการแยกนะใช้สูตรเดียวกันคือแบบนี้เลยคือหาร3นะคะคอหลังหาร3นะ ทีนี้ตัวเลขที่เราจะแยกนะคะตัวเลขที่เราจะแยกตรงนี้นะตัวนี้ก็จะแยกอยู่ที่ ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนก็คือ 0.25 นะครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะ ประมาณ1กระเบียดอะ ไม่เยอะหรือประมาณ 0.5 ประมาณนี้ในกรณีที่เราแยกตรงจุดนี้กี่มากน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความใหญ่ของปกนะคะขึ้นอยู่กับความใหญ่ของปกด้านหลังถ้าปกด้านหลังของเราต้องการใหญ่เราก็คือแยกตรงนี้เยอะหน่อยก็คือ 0.5 หรือ 0.75 แต่ละช่องนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้กะแยกแบบนิดหน่อยเพราะว่าปกด้านหลังไม่ใหญ่มาก เพราะว่าลูกค้าจะใส่ระบายนะอันนี้ที่ก้อยบอกว่าการแยกปกถ้าปกใหญ่เราจะแยกด้านหลังในตรงนี้เยอะ เพราะว่าถ้าเราแยกไม่เยอะนะคะมันจะทำให้ปกด้านหลังน่ะตรึงนะคะในกรณีที่เพื่อนๆไม่เสริมระบายนะเราสามารถทำปกใหญ่แล้วใช้ปกของตัวเสื้อเลยไม่ต้องไปหาระบายมาเสริมนะอันนี้ของก้อยมันจะเป็นปกเล็กและมีระบายเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะใช้กะนะคะในการแยกก็คือ 0.25 หรือ 0.5 ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนหรือครึ่งเซนนะคะไม่งงนะก้อยไปต่อนะคะแต่ละช่องนะคะ3ช่องนี่ค่ะก็จะแยกนิดหนึ่งนะคะ ปกใหญ่เราก็แยกเยอะนะคะ ถ้าเราแยกน้อยมันจะรั้งนะคะในส่วนของปกด้านหลังเวลาเราพับเข้าไปนะคะเวลาเราตลบคอด้านหลังปกเขาเข้าไปมันจะรั้งนะ ตัวเลขนะคะของความใหญ่ของปกไม่มีตัวเลขบอกนะเราใช้ในส่วนของไหล่ของเรานะคะ พิจารณาก็คือจากจุดนี้มาจุดนี้เราก็หาร2แล้วก็วาดปกถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็เก็บเข้าให้พิจารณาตามสัดส่วนของบุคคลท่านนั้นๆนะคะ พอเราแยกปกเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็เช็คเลยจากไหล่มาหาเส้นคอหลังที่เรายื่นมาได้เท่ากับ9เซนของเราไหมของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ตัวเลขของเรานะคะอันนี้ตัวเลขของก้อยนะอันนี้ของก้อยไม่ขาดไม่หายก็คือพอดีใช้เส้นนี้เลย เวลาเราแยกปกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราสามารถแต่งปกได้ตามชอบตัวนี้ก้อยมองว่าปก มันเล็ก แต่ที่ก้อยวาดเล็กเนี่ยเพราะว่าจะไปเสริมระบายต่างหากนะคะในกรณีที่เสริมระบายก็ใช้ปกนี้เลยนะคะความใหญ่ของปกตัวนี้นะเดี๋ยวก็จะบอกไปแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่ก็จะงงทำไมไม่บอกตัวเล็กตัวนี้ปกใหญ่แค่2นิ้วเองนะคะตรงเนี้ย2นิ้วแต่เวลาเราไปเสริมระบายเนี่ย ปกใหญ่ประมาณ5เซนค่ะจากจุดนี้มานี่ค่ะ5เซนนี่ค่ะ5เซนหรือ2นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ ตัวเลขตัวเดียวกันค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตวัด ตัวนี้ปกตัวนี้ในกรณีที่เราจะไปเสริมระบายเพิ่มนะคะ ถ้าเราไม่เอาระบายเราจะต้องทำปกวาดปกใหญ่ออกมาให้มากกว่าตรงจุดนี้นะอันนี้อีกแบบนะ ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะจำนวนระบายใหญ่เท่าไหร่เราก็วาดออกมาเลยสมมุติว่าเราไม่ใส่ระบาย นะคะแต่รูปทรงปกแบบนี้เราก็ยื่นออกมาเลยนะคะนี่ค่ะในส่วนของข้างบนนะนี่ค่ะ เราก็แต่งปกใหม่เลยในกรณีที่เราไม่ใส่ระบายเราก็ใช้เส้นรอบนอกนะคะ นี่ตัดออกไปเลยนะ นี่ค่ะ ในกรณีที่เราไม่ใส่ระบายเราใช้เส้นปกขอโทษค่ะ ปกด้านนอกถ้าเราจะใส่ระบายนะคะถ้าเราจะใส่ระบายเราใช้เส้นเล็ก เส้นนี้ นี่ค่ะใช้เส้นนี้ทีนี้การที่เราจะใส่ระบายตรงปกเสื้อนะคะตรงปกเสื้อตรงนี้ที่เราวาดเนี่ยเราจะต้องหักเขาออกไปหักส่วนของระบายนะคะออกไป นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ประมาณครึ่งนิ้วนี่ค่ะ ให้ตีเรียวแบบนี้นะคะตีเรียว การที่เราจะ ถ้าเราไม่หักนะปกมันจะใหญ่มากถ้าเราไปใส่ระบายนะ คะเพื่อนๆขาอย่าลืมนะ เพื่อนๆต้องคำนวณปกดีๆนะ ถ้าเราจะไปเสริมระบายอย่าลืมเก็บหักเข้าไปแบบนี้ส่วนที่เหลือเราระบายมาเสริมถ้าเราไม่เอาระบายเราตัดเต็มเลยนะคะอันนี้ก็ไปต่อ เพื่อนๆสงสัยตรงเส้นนี้ไหมตรงนี้เป็นเส้นกระดุม เดี๋ยวจะบอก นะขีดตรง ได้ตัดออกไป นะนี่ค่ะ เดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นเส้นกลางหน้าเส้นสาบที่เรายื่นปกเวลาเขาหักนะเขาจะหักมาถึงตรงจุดนี้ในกรณีที่เราไม่เอา รังกระดุมนะคะเราไม่เจาะรังกระดุมเราจะใช้เป็นกระดุมห่วงเราใช้เส้นด้านในนะคะเส้นนี้ จากเส้นนี้เส้นปกนะมาตรงจุดนี้ ติดห่วงกระดุมนะคะเอาเส้นนี้ติดเลยเวลาเราตัดเราตัดเส้นในนะคะเวลาเราตัดเราตัดเส้นในในกรณีที่เรา จะแซกรังกระดุมหรือจะเจาะรังกระดุมเราใช้เส้นนี้เพื่อนๆเห็นไหมตรงจุดนี้ที่ก้อยบอกว่าเส้นตรงแล้วตีตัด ขีดตัดถูกต้องไหมคะจากจุดนี้ค่ะ ตัดเส้นนี้ออกไปตรงนี้เป็นจุดหักปกนะคะเราไม่ได้พับยาวมาถึงด้านล่างนะเพื่อนๆอย่างงนะ นี่ค่ะจุดหักปกเห็นไหม นี่ค่ะจุดหักปกเวลาเราเย็บกับสาบเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ปกก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เราก็จะเกยติดกระดุมในกรณีที่ เสื้อมี เจาะรังกระดุมนะคะคือตัวนี้นะไม่เกี่ยวกับ ห่วงเนาะนี่ค่ะเราจะตัดเต็มก็คือสาบ เราก็ ใส่รังลงไปตรงนี้เลยนี่ค่ะรังกระดุมนะเม็ดแรก นะคะเม็ดแรกวัดจากสาบเข้ามา1เซนครึ่งนะคะแล้วก็กระดุมกว้างอยู่ที่2เซนความใหญ่ส่วนที่เหลือช่องไฟของกระดุมเราก็ต้องการเท่าไหร่ก็แล้วแต่สัดส่วนของความยาวของเสื้อของบุคคลท่านนั้นๆนะคะ3นิ้ว3นิ้วครึ่งก็ว่ากันไปนะคะไม่มีตัวเลขบังคับนะคะมันเป็นดีไซน์ของแต่ละท่านแต่ถ้าเวลาเราจะตัดกระดุมนะติดเสื้อมีกระดุมเราจะต้องตัดแผ่นเต็มก็คือเส้นสาบตรงนี้นะ สาบเราก็ตัดปกตินะคะใช้จุดนี้ครึ่งหนึ่งของไหล่ หาวัดจากเส้นสาบเข้ามาเลยนะคะประมาณ3นิ้วครึ่งโค้งเลยหาเส้นไหล่นะคะนี่คือการตัดสาบนะอันนี้คือเส้นสาบที่เราจะไปตัดนะคะ ทีนี้ เสื้อที่มีเจาะ ขอโทษค่ะเสื้อที่มีห่วงกระดุมตรงนี้ เราจะต้องมีลิ้นนะห่วงกระดุมการยื่นลิ้นนะคะ ด้านล่างเพื่อที่จะไม่ให้มันโป๊เวลาติดกระดุมห่วงอะเนาะ ห่วงถึงไหนเราใส่ลิ้นถึงตรงนั้นนะคะอันนี้ไม่งงนะ นี่ค่ะ การสร้างปก ปีกนกแต่งระบายนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ค่ะก้อยแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นตามหน้างานนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ